สวัสดีค่ะ เมียฝรั่ง in Sweden ค่ะ ต้มลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นเนื้อเฮ็ดเองกินเองจ้า นี่ละชีวิตบ้านๆอยู่เมืองนอก นอกเมือง พี่น้อง ลูกชิ้นเนื้อจ้า เนื้อผสม เขาเอ่นว่า blandfärs เนื้อหมูกับเนื้องัวเขาผสมกัน เนื้อบดจ้า เนื้อบด จวดจวด แต่เป็นตาแซ่บอยู่เด้อค่ะเนาะพี่น้องเฮ็ดสิละค่ะ อยู่นี่เฮ็ดเองกินเองเบิด อยากหยังก็สรรหาซื้อมาดัดแปลงกินจ้า กำลังต้ม ต้มลูกชิ้นจ้าต้มลูกชิ้นมาเด้อมาเด้อสิเอาจักโล <laughs> เฮ็ดไว้ถ้ากินกับมาม่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นนี่ถุงหนึ่งอยู่สวีเดนนี่ก็แพงแพงเป็นร้อยพุ่นเด้อค่ะ แค่บ่ถึงฮอดโล ประมาณ800กรัมถุงหนึ่ง100กว่าโครนเราคิดเบิ่งเฮ็ดเองกินเองเฮ็ดง่ายๆจ้า ส่วนผสมมันก็บ่มีหยังหลายเรามีเครื่องบดอยู่แล้วเราก็ใส่เครื่องบดให้มันเกิดประโยชน์ดัดแปลงกินจ้าเฮ็ดเองกินเองอยู่แล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เฮ็ดเองบ่มีรถขายจ้าบ่มีรถปอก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 เดินนำหมู่บ้านบ่มีเด้จ้ะเฮ็ดเองกินเองเบิดข้าวปอกข้าวปุ้นก็เฮ็ดไว้หม้อใหญ่ๆกินเบิดมื้อโซ่ว้ายเนี่ยแน่นๆเนื้อแน่นๆ มื้อนี้ฝนตก ตกมาน้อยเดียว บ่พอสิเปียกย้อน แดดออกแล้วจ้ะพี่น้อง ช่วงหน้าฮ้อน Sweden นี่ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน เอ้า เอ้าเบิดมื้อก็ยังว่า ลมก็บ่มี มิดอิ่มติมอยู่ เห็นข่อยบ่ จั่งซี้ล่ะจ้า